เช้าวันนี้ อากาศที่สดใสนะฮะ 18 ตุลา 65 เวลา 6 โมง 20 นาทีนะฮะ วันนี้ผม มาอยู่ที่ แม่น้ำลุ่มลำชีนะครับ เพื่อจะมาลุ้น ปลานะครับ ป่ะเปลี่ยนภาพได้เลยมาชมตรงนี้เลยนะครับ ฟัง สองเบ็ดนะฮะ มุมนี้ วิธีการแบบนี้นะฮะผมก็ไม่เคยเห็นนะฮะ อยู่บนเรือ อ้าว ส่วนพี่คนนี้ กำลังประกอบ สะดุ้งนะฮะ เรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ยกสะดุ้งเล็กๆนะครับ มาดู พี่คนนี้นะฮะ หวานแหหวานแห <laughs> สวัสดีครับ
ครับ
ได้ปลาตัวใหญ่ไหมครับพี่วันนี้
ปลาขยงปลาขาวนี่แหละ
อ๋อ
ใหญ่หรอก น้ำชี
นะฮะ คนหาปลานะฮะคนรัก การที่เรา จะหาปลา จับกันไป มุมนี้สิครับผมพามาดูสิ แกทำอะไรของแกนะฮะ มาดูหน่อยสิว่า คุณพี่ท่านนี้แกได้อะไรเอาไหมมั่ง ปั๊บ ผลงานนะฮะ หาตั้งแต่กี่โมงครับพี่นี่
ตอน ช่วยนี่แหละครับ ก่อนหน้านี้โมงนึง
อ๋อก่อนหน้านี้เนาะครับเนาะครับผม ผลงานนะฮะ แบบนี้เขาเรียกวิธีการอะไรครับพี่นี่
ยังซ่อนครับ
อะไรนะ
ยังซ่อน
ยังซ่อน
ครับ
อ๋อเขาเรียกว่ายังซ่อนเนี่ย
อยู่ในเรือเพิ่นนั่นแหละครับ
อ๋ออยู่บนเรือเนี่ยเหมือนกันเนี่ยยังซ่อนเนี่ย เป็นการหาปลาก็อีกแบบหนึ่งนะฮะ ที่เห็นก็เมื่อกี้ก็จะเป็นมีแหมีตกปลานะครับ มียกสะดุ้ง ยังมี ยังซ่อนด้วยนะที่ผมไม่เคยเห็นเลยเขาเรียกว่ายังซ่อนนะพี่เนาะ
ครับ
โอ้บรรยากาศนะฮะบริเวณนี้นะฮะ บริเวณนี้เขาเรียกอะไรนะพี่นะ
หนองขลมครับ
เขาเรียกบ้านอะไรครับเนี่ย
หนองขลม
อะไรนะฮะ
หนองขลมครับ
น้องเข้าลม ได้ไหมฮะเนี่ย
บอกครับ
ยกแล้วไม่ได้ ต้องลองกันใหม่นะพี่เนาะ โอ้แต่ยกขนาดนี้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าหรูแล้วนะเนี่ย เอาไปกินแล้วเอาไปขายครับพี่
กินได้หลายกับใครเลยครับ
อ๋อได้ทั้งสองอย่างเนาะ
เดี๋ยวกินกับใครเดี๋ยวก็
เดี๋ยวผมซูมให้ดูฮะนู้นฝั่งนู้นฮะ ยังซ่อนแก เดี๋ยวไปต่อครับไปต่อ เราตามมาดูยกสะดุ้ง พี่รุนเพิ่งมาแล้วพี่รุน ป๊าบ ชึ่ง โอ้ ครั้งแรกฮะ บรรยากาศบริเวณนี้ก็ถือว่า โอ้โหสุดๆเหมือนกันนะฮะ มีกี่ชีวิตฮะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7ชีวิต รวมทั้งผมคือ8ดูเบ็ด คันนู้นฮะน้องกำลังดึงอยู่ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมดูกันเลย ปั๊บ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 ไม่ได้ยกสะดุ้งต่อไป เดี๋ยวตัวน้อยๆจัดไป ไปกันเรื่อยๆนะครับ ป๊าบสาดุ้ง ชึม ทีละตัวเล็กๆ น้ำมาปลามา คนมาครับผม เมื่อวานได้กี่โลพี่
วานได้โลครึ่ง
ได้โลครึ่ง ตาม ไม่ได้ เรามาลุ้นแหปากนี้ไปฮะ หวานไปแล้ว ดูกันเลย ป๊าบ พอได้นะครับเนี่ย โอ้โห พอได้พอได้ ฝีมือเหมือนกันนี่ ฝีมือเหมือนกันนะพี่เนาะ โอ้ ฮะ ปลาอะไรปลากระดีดิ
ปลาหมู
ปลาหมู
เรียกปลาหมู
ปลาหมูโอ้ ถือว่าตัวใหญ่นะฮะในการหว่านแหเนี่ยเนาะอะไรตัวนี้เนาะ
แพงนั่น
ฮะ
โล100 กว่าบาท
โอ้แพงเหมือนกันเหรอพี่
แพงอันนี้แพง
โอ้โหปลาหมูนะฮะเนี่ย
หายาก ก็ขายโลขนาดนี้โลเกือบ200
เกือบ200 บาทนะปลาหมูเนี่ยเนาะ ได้กี่ตัวแล้วพี่ปลาหมูนี่
ไม่รู้
เพิ่งได้เนี่ยเนาะ
ไปอันนี้ก็บ่ติดไง
ไปกันต่อเรื่อยๆนะครับ
มัวเงี้ยรอด
โอ้ยเนี่ยมันก็ได้อยู่
ตัวน้ำเนาะ
มาดูยังซ่อนนะฮะที่นั่งอยู่บนเรือนะฮะ ได้อะไรเดี๋ยวผมซูมให้ดู ไม่ได้นะฮะ สุดเท่เลยฮะ นั่งอยู่บนเรือเนี่ย แน่นอนเหลือเกิน ดูกันต่อเรื่อยๆนะครับ มาลุ้นยกสะดุ้งอีกสักรอบด้วย ป๊าบ จึงบ่ได้ แห้ว แม่ มุมตรงนี้สุดแจ่มเลยฮะเนี่ย เรือกับคนยก อะไรนะเมื่อกี้ ยังซ่อน ครับ สะดุ้งต่อเลย ได้ตัวน้อยเดียว